คนขับที่อ้วนๆใช่ไหม
เดี๋ยวเธอฉันไปเดินฝั่งโน้นก่อน
เออ เข้ามา
อ๋อ เย็นเย็นเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็จะรกไปหน่อยนะคะ
แล้วก็หนูอยากเดินข้ามสะพานไปทางโน้นนะคะ
สภาพ มันทรุดโทรมยังไม่ได้ซ่อมค่ะ
อ๋อ
ก็คือมาได้หน่อยเดียว <laughs> เพราะว่ามันผุมาแล้วยังไม่ได้ซ่อมก็เลยเดี๋ยว
อ๋อ นึกว่าเป็นปูนไม่ใช่ปูนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็จะมา
โอ้เสียดายเนาะ
ก็จะมาได้แค่แถวนี้เองค่ะ
ค่ะอ๋อเดินเดินไปไม่ได้เด
เพราะว่า ผุ มันผุ
อันนี้เป็นปูนหรือเป็นไม้คะเนี่ย
เป็น ข้างล่างเป็น โครงเหล็กค่ะแต่ว่าปูไม้แล้วก็เลยช่วง
อืม
จัดงานวันเด็กก็เลยเอา อันนี้
มีเด็กมาถึงนี่เลยเหรอคะ
เราจริงๆเราจัดกิจกรรมงานวันเด็กทุกปีเลยค่ะ
ที่นี่เหรอคะ
ค่ะ
มีเด็กเข้ามาถึงนี่เลยเหรอ
โอ้ ปีที่ผ่านมา กุมภามีประมาณ4-5 พันคน
ฮะ จริงเหรอเรียกมาจากไหนมันมีแต่ไปป่า
<laughs> ก็คือ
กะเหรี่ยง
ทั้ง
มอญพม่า
หลายๆหมู่บ้านตรงเนี้ย ก็จะมารวม ที่นี่เราก็จะปีหนึ่งเราก็จัดครั้งหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นกิจกรรมใหญ่
ไม่น่าเชื่อ อ๋อ
<laughs> ถ้าสนใจเดี๋ยวปีหน้ามาร่วมได้นะคะก็จะมีหลายๆ
เหรอได้เลย
หลายๆ เขาเรียกอะไร
ทุกปีเหรอคะที่นี่
ทุกปีแล้วค่ะ
โอ้
ก็เดี๋ยวคุณแอนเข้าไปดูใช่ซื้อขนมมาแจกมาอะไรอย่างเงี้ยก็
ซื้อขนมซื้ออะไร ไม่ต้องไปทำบุญตรงกลางหรอกมาที่นี่มาแจกเด็กอะเนาะขนมมันมีความสุขนะ
ใช่ค่ะ
มาทำกิจกรรม
แล้วคนเยอะมากกิจกรรมก็จะมีน้องๆนักศึกษาธรรมศาสตร์นะคะเป็นพี่เลี้ยงให้เด็กๆ
อ๋อ อุ้ยปีหน้ามาดีกว่า จะเอาขนมมา
<laughs> ได้ค่ะเพราะว่าปกติก็จะมีหลาย
หลายคนมาสปอนเซอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะช่วยๆกันเขาก็มาทำนี่แหละมันจะได้สนุกไง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่อุ้ยระวังระวังค่ะค่ะ
มันหลายคนเนาะ โอ้เมียกี่ตัวคะเนี่ย ข้างบนขึ้นไปได้ไหมคะ
ข้างบนได้ค่ะ
บ้านทอฝัน บ้านทอฝัน
ข้างบนไปที่พระใช่ไหมคะ
อันเนี้ยค่ะที่พระ
พระใช่ไหมคะ
40ไร่เหรอคะ
ค่ะ
เดินทั่วไหมเนี่ยไม่เห็น <laughs> น่าหาเห็ดมาก
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นป่า
อ๋อ
คุณอาใส่รองเท้าขึ้นมาเลยค่ะ
แต่ว่ามันเย็นเย็นเนาะ
ค่ะ
ก็สไตล์ต่างจากที่ไม่ต่างจากนู่นเท่าไหร่นะคะ
ก็ต่างอยู่เหมือนกัน
ที่ไหนสร้างก่อนกันคะ
ที่นี่ค่ะที่นี่สร้างก่อน
อ๋อ
จนที่นี่สร้างจนรื้อจนซ่อมจน รื้อหลายรอบแล้วค่ะ ตั้งแต่บ้านไม้บ้านไม้ไผ่บ้าน
อุ้ย
นี่ใบไม้ก็จะลงเยอะหน่อยนะคะ
จริงๆตกแต่งใหม่มาในคนมาเยอะนะเนี่ย พระเก่าค่ะอู้ สร้างเองเหรอคะพระ
ค่ะ
อาจารย์ทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เป็นปูนปูนขึ้นไปนะเป็น
ปูนค่ะ
ทำเหมือนไม้เลยนะ สวยบรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูอีก
อันนี้ที่พักน้องเหรอคะ
เด็กๆเขาเอาเสื้อผ้ามาตากเฉยๆค่ะ เขาก็พักบน หลังนี้แหละค่ะ
เดินไม่ทั่วอีกแล้วนั่นเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไม่พาไปฝั่ง
หลังนั้นก็จะเดินไม่ทั่ว โห40ไร่
มันก็จะเป็นห้องประชุมเหมือนกันค่ะ
อืม
ฝั่งนี้ยังมีงานก่อสร้างอยู่
อันนี้อยู่กันสองคนเหรอคะ
อยู่กันสองคน
ไม่น้องเขาอยู่ได้เขาแล้วกินอะไรหรือว่าซื้อกับข้าวมาให้เขาคะ
ไม่เขาก็ซื้อกับข้าวตุนไว้ให้เขาแล้วเขาก็ทำกันเอง อันนี้ก็ยังมีงานก่อสร้างอยู่ค่ะเพราะว่าช่างน่าจะหยุดพักเที่ยง
อืม ตรงนั้น อันนี้ไม่ใช่รีสอร์ทถูกไหมคะ
เป็นโฮมสเตย์ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรา เป็น ที่น่าจะ ตั้งเป็นโรงซ่อมมนุษย์นะคะ เอาไว้จัดกิจกรรม
อ๋อ
เอาไว้จัดกิจกรรมพวกนี้ค่ะ
โอ้โหทำเอง
นี่ค่ะเป็นนี้ค่ะ
เก่งมากเลย คิดเองทำเอง
ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานกิจกรรม
อืมลานกิจกรรม
ถ้าช่วงงานวันเด็กแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วย ซุ้มต่างๆแล้วก็มี
อ๋อ
ซุ้มอาหารมีซุ้มของเล่นของรางวัลอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ เด็กส่วนมากเป็นเด็กกะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเลย
พม่ากะเหรี่ยง
ไทยมอญพม่ากะเหรี่ยง
เอาเข้ามา
ลาว
คือมันอยู่ไกลอยู่นะหนูว่า
ทุกสัญชาติ
ไม่ค่อยเห็นมีบ้านคนเท่าไหร่เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือในหมู่บ้านนี่เด็กๆก็เดินมา
โอ้
เดินข้ามภูเขามา
เดินข้ามมาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เราเขารู้อยู่แล้วว่า
เดี๋ยวจะเปิดรูปให้คุณแอนดูค่ะ
โอ้โห
เพราะกิจกรรมเรามีทุกปีเลย
โอ้ย เดี๋ยวมา เอาของมาแจกเด็กๆเนาะ
ทำไมมันจะต้องไปปิดตรงนี้ด้วยเนี่ยอ๋อโอเค
อันนี้เขาเรียกว่าศูนย์ฝึกอะไรนะคะ อันนี้ตรงทรายเขาเรียกอะไรนะคะ ล้างพิษด้วยทรายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ล้างพิษด้วยทราย คือยังไงล้าง
อบรมล้างพิษกายใจ
อ๋ออบรมล้างพิษกายใจ อันนี้ทรายเนาะอยู่ในสังขะก็คือเป็นใบตองถูกไหมคะ
เป็นใบตองค่ะ
สีสันสวยมากน่าอยู่นะคะ ส่วนมากเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารพิษ ธรรมชาติล้วนๆไม่ใส่ยานะคะ <laughs> ธรรมชาติมาก ว้าวข้างบนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ วาดภาพใส่ด้วย โอ้ย ถ่ายให้ดูนะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมุ้งจีบเจ้แอนด้วยนะคะ ว่าให้พ่อแม่ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากนะคะเนาะเบิ่งบักนัดนะคะบักนัดมีหนามีตา บ๊ายบายค่ะ